วัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้จะขออนุญาตนำทุกท่านมา เรียนรู้เรื่องวิธีการ backtest ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านหลายคนนะครับ อยากจะใช้ EA ในการเทรด แต่ว่า อยากจะทดสอบการทำงาน แต่ว่าทำไม่เป็นนะครับ backtest คืออะไรครับ backtest คือการ เอา EA นะครับ เอา EA เนี่ยไปทดสอบ รันกับกราฟในอดีตนะครับ เพราะว่า ในการ forward test เนี่ยเราสามารถ ทำได้ในกราฟจริง ในการรันจริงเท่านั้น นะครับ เรา เเวลาที่เราได้ EA มาใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่รู้การทำงาน นะครับ ก็เลยต้องมีการ back test กันเกิดขึ้น ทีนี้หลายคนเนี่ย back test ไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งค่าอะไรยังไงดี เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกท่านไป รู้จักวิธีการ back test ข้อมูลนะครับ คราวนี้ ก็เมื่อเราเปิด mt4 ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเนี่ย เ เราก็ไปที่คู่เงินนะครับ ผมใช้คู่เงินนี้แล้วกันนะครับ เป็น ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ เป็น ยู แคด นะครับ เป็นคู่เงิน ยู แคด ซึ่ง วิธีการนะครับ วิธีการแรก นะครับ วิธีการก็คือว่า ให้เราเข้าไปที่ Tool นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ History Center นะครับ เราไปดูคู่ ยู แคด นะครับ คู่ ยู แคด เราก็คลิกมาที่คู่ ยู แคด นะครับ มันก็จะมี เมนูย่อยออกมาเป็น หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนี้ ซึ่ง ข้อมูลเนี่ย นะครับ เรามาดับเบิลคลิกดูที่ หนึ่ง นาที นะครับ อันนี้ผมดับเบิลคลิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง นาทีนะเลื่อนดูได้เลยนะครับ นี่คือ ข้อมูลนะครับ นี่คือข้อมูลที่ คู่เงิน ยู แคด ที่มีอยู่ในเครื่องตอนนี้นะครับ ลองเลื่อนดูได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลของปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะ backtest ได้แค่นี้ นะครับ แค่ที่เรามีข้อมูล เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรถึงจะสามารถ backtest ข้อมูลย้อนหลังไปหลายๆปีได้นะครับ เป็น หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีข้อมูลอยู่แค่นี้แค่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ไม่กี่เดือน นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องเอาข้อมูลในอดีต ใส่เข้าไปก่อน นะครับ ใส่เข้าไปก่อน เพราะฉะนั้นเราจะปิดตัวนี้ก่อน นะครับ ปิดหน้าต่างตัวนี้ไปก่อน นะฮะ ปัญหาคือเรายังไม่มีข้อมูลในการ back test นะครับ เราจะไม่สามารถ back test ได้นะครับ และก่อนที่จะเข้าไปสู่การ back test สิ่งที่ต้องดูนะครับ คือบริเวณ มุมล่างขวานะครับ มุมล่างขวาเนี่ยที่เป็น เวลากับวันที่ ต้องตั้งเวลาให้เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ส่วนวันที่เนี่ยต้องเป็น วันที่เดือนและก็ปีคริสต์ศักราชนะครับ วันที่เดือนและก็ปีคศนะครับ คริสต์ศักราชนะครับ เวลาก็เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะจะไม่สามารถ back test ได้ นะครับ คราวนี้เมื่อเราต้องการ ที่จะเอาข้อมูลมาใส่เนี่ย ข้อมูลเราเอามาจากไหน นะครับ ข้อมูลเนี่ยที่มาของข้อมูลกราฟ ที่ ที่เราจะเอามาใส่เนี่ย ก็มีแหล่งที่มานะครับ บางคน ก็มี มีเงินหน่อยนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ นะครับ ซื้อข้อมูลก็จะค่อนข้างน่าจะแพงพอสมควรนะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้ว ผมเองใช้ การดาวน์โหลดข้อมูลจาก เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ตัวไหนไปไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ วิธีการก็เข้ามาที่ Google เลย นะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ hit data dot com อ่า นะครับ ข้อมูล ที่ถูกจัดเก็บลงในเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นข้อมูลฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียด ของข้อมูลเนี่ยอาจจะสู้ข้อมูลที่ซื้อไม่ได้ นะครับ อาจจะสู้ข้อมูลที่ซื้อไม่ได้ แต่ว่า ก็ เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดฟรี Forex Data นะครับ จากนั้น ก็ มาดูกันนะครับว่า ข้อมูลเราอยู่ตรงไหน นะฮะ เลื่อนดูได้เลยนะครับ มันจะมีข้อมูลที่อยู่ใน Excel ก็มีนะครับ เอ่อ เราใช้ เอ็ม ที เอ่อ M mt4 นะครับ ใครใช้ mt4 ก็ไปที่ mt4 นะฮะ ใคร mt4 กับ mt5 นะครับ จะอยู่อยู่เมนูเดียวกันนะครับ ก็คือดาวน์โหลดจากที่เดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เราเข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ทีนี้ time frame เอ่อข้อมูลที่เก็บในเว็บไซต์เนี่ยจะเป็น time frame หนึ่งนาทีทั้งหมดเลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็จะมีคู่เงินให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน เลยนะครับ ก็จะมีการจัดเก็บตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาคู่เงินที่เราต้องการจะดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ผมต้องการข้อมูลคู่เงินเอ่อ ยู แคด นะครับ อ่า ยู แคด ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลย เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีข้อมูล อ๋อ ไม่ใช่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ คราวนี้ผมจะดาวน์โหลดปี สองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า แล้วกันนะครับ ผมจะดาวน์โหลดปี สองพันสิบแปด กับปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ก็คลิกได้เลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ผมใช้วิธีการกด Control นะครับ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ของข้อมูลนะฮะ มันก็จะมีแท็บใหม่เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ปี สองพันสิบเก้า อ่า ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดเลย คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ สังเกตดูที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ มัน มันก็จะมีข้อมูลที่ได้รับการดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ก็เราไปที่ข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาโอเค ได้แล้วนะครับ เป็นสองโฟลเดอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ที่ใหม่ ดูเหมือนคอมจะค่อนข้างอืดนิดนึงนะครับ อ่ะ คัดไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน เราไปสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น เอ่อ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ จากนั้นก็วางข้อมูลเข้าไปนะครับ สังเกตว่าไฟล์ที่เราโหลดดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ เป็นไฟล์ เอ่อ มันจะเป็นเหมือนเป็นหนังสือเป็นแฟ้มๆนะครับ เพราะนั้นตัวนี้คือไฟล์ที่เขาเรียกว่าไฟล์ zip มานะครับ เพื่อให้มีขนาดเล็กลง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราแตกไฟล์ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราติ๊กที่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก extract here นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเมนูภาษาไทยก็เป็นน่าจะแตกไฟล์ที่นี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไฟล์ที่ซิปมาให้เนี่ยก็จะแตกมาเรียบร้อย อันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ต่อไปก็เราแตกอีกหนึ่งไฟล์นะครับสำหรับปี สองพันสิบเก้า ก็ตอนนี้แตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลบไฟล์ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการสับสนนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ไฟล์ข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า นะครับ คราวนี้ก็เราจะปิดหน้าต่างนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไปก่อน ปิดไปเลย คราวนี้มาที่หน้า mt4 นะครับ มาที่หน้า mt4 เนี่ย ก่อนที่เราจะทำการนำเข้าข้อมูลเข้าไปเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่ Tool ก่อนนะครับ จากนั้นเลือก Option นะครับ แล้วก็มาเลือก Chart นะฮะ Chart ตรงนี้ ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะเป็น Max Bar in History นะครับ มันจะมีตัวเลขหลายๆหลักอยู่ตรงนี้ให้เราใส่ให้เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คืออ่ะใส่เก้าไปเลยนะครับ ก็คือให้มันสามารถจุข้อมูลได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จากนั้นก็กดโอเค นะครับ เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปที่ Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นไปที่ History Data History Center นะครับ History Center ทีนี้นะฮะ ก็ไปที่โดยปกติแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ไปที่คู่เงินที่เราต้องการจะนำเข้าข้อมูลนะครับ ก็คู่เงินที่เราต้องการก็คือคู่เงิน ยู แคด นะเข้าไป แล้วก็ไปดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งที่ หนึ่ง นาทีนะครับ อ่า นี่คือ หนึ่ง นาที คราวนี้เราก็ทำการ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม import เราก็ import ได้เลยนะครับ import จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้นะครับ ให้เรากดที่ browse ตรงนี้นะครับ เพื่อไปนำเข้าข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ โอเค คู่เงินที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็น ยู แคด อ่า เราเอาปี สองพันสิบแปด เข้าไปก่อนนะครับ ก็มาติ๊กที่ปี สองพันสิบแปด จากนั้นก็กด Open เลย จากนั้นก็กดโอเคนะครับ คราวนี้มาลองเช็คดูนะครับ มาลองเช็คดูว่าข้อมูลมาหรือยัง อ่า นะ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เราจะมีแค่ข้อมูลปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เราเรา import ปี สองพันสิบแปด เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลของปี สองพันสิบแปด ทุกเดือนเลยนะครับ โอเค เราไป import อีก หนึ่ง เดือนนะครับ เอ่อ อีก หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ใช่อีก หนึ่ง เดือน อีก หนึ่ง ปีก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ import เข้าไป กดโอเค หลังจากนั้นก็มาเช็คดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลของปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่าข้อมูลในนี้นะครับ จะเป็นข้อมูล หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นข้อมูล time frame หนึ่ง นาทีเท่านั้น โอเค เราปิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระหว่างปี เอ่อ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คราวนี้ในการ back test EA นะครับ บางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในหลาย ๆ time frame นะครับ บาง อี เอ บางตัวเนี่ยใช้ time frame ห้า นาที เอ่อ สิบห้า นาที สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ ข้อมูลที่เรา Import เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นข้อมูลราย หนึ่ง นาที เพราะฉะนั้นเรามาทำการเราต้องทำการแปลงข้อมูลจาก หนึ่ง นาทีให้เป็น time frame ที่เรา ต้องการก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดกราฟหน้า คู่เงินที่ เรา ต้องการ back test นะครับ เป็นคู่เงินที่ที่เรา Import ข้อมูลเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ time time frame หนึ่ง นาทีนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มต้นที่ time frame หนึ่ง นาที คราวนี้ มาคลิกที่ตรงรูปดาวสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ มาดูที่เมนูล่างสุดนะครับ เมนูล่างสุดก็คือเมนูนี้นะครับสคริปต์นะครับ มันจะมีเมนูสคริปต์อยู่ล่างสุด ก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวก หรือดับเบิลคลิกที่คำว่าสคริปต์ก็ได้นะครับ มันก็จะมีเมนูย่อยมาในเนี้ยนะครับ อีก สาม บรรทัด นะครับ ดูที่บรรทัดล่างสุดนะครับ มันจะมีเขียนว่า Peroy Converter นะครับ ให้ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง หรือจะใช้วิธีการลากเข้ามาวางบนหน้ากราฟก็ได้ นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นก็ ให้มาที่ Common ก่อน แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ติ๊กก็ติ๊กให้เรียบร้อยนะครับ ตรงคำว่า Allow Live Trading นะครับ ถ้าใครติ๊กแล้วก็ ไม่ต้องติ๊กเพิ่มนะครับ จากนั้นก็มาที่ Input นะครับ มันจะมีข้อมูล นะครับอยู่หนึ่งนาทีคือ เอ่อ เป็นเป็นข้อมูล หนึ่งบรรทัด นะครับ เป็นข้อมูลหนึ่งบรรทัด ซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะมี value ตรงเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นตัวเลขนะครับ คราวนี้ ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นข้อมูลรายหนึ่งนาที เพราะนั้น ถ้าเราต้องการใส่เปลี่ยนเป็น time frame ที่เราต้องการ เช่น เราต้องการ time frame ห้านาทีอ่า เราก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้า นาที นะครับ จากนั้นก็ กดโอเค นะครับ ก็กดโอเคเข้าไป ก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย โอเคนะครับ คราวนี้ เรามาเริ่มใหม่ ถ้าเราต้องการ time frame อื่นๆอีกนะครับ ก็มามามาที่หน้ากราฟแล้วก็เลือกที่ เอ็ม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจาก เอ็ม หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต้องเริ่มต้นการแปลงเป็น time frame ต่างๆที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Ferroid Converter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปสมมุติว่าผมต้องการ back test ที่ time frame หนึ่งนะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมี หกสิบ นาทีนะครับ ตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวเลขนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่ง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที เราต้องใส่เลข หกสิบ เข้าไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ back test ข้อมูลที่ time frame สี่ ชั่วโมง ก็ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที สี่ ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบ นะครับหนึ่งชั่วเอ่อสี่ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบ เพราะนั้นก็ใส่ไปตัวเลขนาทีเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้ก็ผมต้องการ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเตรียมข้อมูลมาเพื่อ backtest นะครับ จากนั้นก็เข้าไปทำการ backtest ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือมาที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างโผล่มาด้านล่างนะครับ หน้าต่างที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยบรรทัดแรกเลยด้านซ้ายมือสุดก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ backtest เอ่อ อี เอ นะครับ Expert Advisor หรือเราจะ backtest Indicator นะครับ อย่าลืมเลือกให้ตรงนะฮะบางทีเราจะ backtest อี เอ แต่ว่าตรงนี้เป็น indicator มันก็ไม่ไม่ตรงกัน มันก็ไม่ทำงานนะครับ คราวนี้ก็ถ้าเราจะ backtest indicator เอ่อ backtest อี เอ นะครับ ก็เลือกเป็น expert advisor นะครับ แล้วก็มาเลือก อี เอ ที่เราต้องการนะครับ ก็เลือก อี เอ เสร็จแล้วก็ไปเลือกสกุลเงินนะครับ ไปเลือกสกุลเงิน ผมต้องการเดี๋ยว ต้องการ back test ข้อมูลตัวนี้ ของ อี เอ ตัวนี้นะครับออของคู่เงินนี้นะครับ ก็ เลือก time frame นะครับ ไป setting ค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาเลือก time frame นะครับ เลือก time frame ตรงนี้ ผมอยาก test ที่ หนึ่ง นาทีนี้แหละ นะครับ จากนั้นก็ มาติ๊กตรงนี้นะครับ เลือกวันที่นะครับ เลือกวันที่ ผม ต้องการ back test สอง ปีก็คือปี สองพัน สิบแปด จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือ สอง ปีนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย Visual Mode ตรงนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กออก นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานโดยที่กราฟไม่วิ่งนะครับ โดยที่กราฟไม่วิ่งก็คือ จะใช้เวลาสั้น นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นการทำงานของ อี เอ ก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ จากนั้นก็กด start นะครับ ก่อนที่คือบางคนเนี่ยนะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นได้ เลื่อนลงได้ นะครับ เลื่อนลงได้ เนี่ยบางคน หา Visual Mode ไม่เจอ เนื่องจากว่าเลื่อนลงมาต่ำเกินไป นะครับ หา Visual Mode ไม่เจอก็สามารถขยับ เลื่อนขึ้นได้นะครับ มันก็จะเห็น Visual Mode อยู่ตรงนี้ จากนั้นก็ลองกด Start ดู ข้อมูล มาแล้วนะครับ ข้อมูลมาแล้ว อี เอ ที่ backtest เนี่ยมาแล้ว ก็ ตรงนี้สามารถปรับความเร็วของการ backtest ได้ นะครับ สามารถปรับความเร็วของการ backtest ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการ backtest ข้อมูลนะครับ วิธีการ นำข้อมูลเข้าไปเพื่อการ backtest นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะโหลดข้อมูล ย้อนหลังไปกี่ปีก็ได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน เราสามารถ back test โหลดข้อมูลเข้ามาแล้วก็ Import เข้ามาตามขั้นตอนที่ ผมได้แนะนำไปเมื่อ ที่ผมได้แนะนำไปในคลิปทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้เมื่อเราดูแล้วว่าเราต้องการที่จะ ไปด้วยความรวดเร็ว เราก็สามารถที่จะกด skip to ได้เลยนะครับ กด skip to ปุ๊บ กราฟจะหยุดทำงานนะครับ แต่ว่า อี เอ ยังคงทำงานต่อ นะครับ อี เอ ยังคงทำงานต่อนะครับ ก็จะมีเป็นภาพกราฟของกำไร ที่เกิดขึ้น นะประมาณนี้ เพราะนั้น ลอง ท่านที่อยาก back test EA นะครับ ก็ลองทำตามวิธีการนี้ดู นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะต้อง จบเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ